แม่เกิดมาไม่เคยเห็นเขากินไข่
อันนี้ทำอะไรกันจ๊ะ
มันได้ไข่มันบ้างบ้านน่ะ
อันนี้ทำอะไรกันจ๊ะ
เอยจะเอาไข่ไปทอดไข่อะ
แล้วนี่เรากินแป้งมันหรือกินอะไรจ๊ะ
เออเต็มออกให้หน่อย
อันนี้ตกลงนี่คือมดเต็มตัวเลย
เก่งปัดเลย
เต็มเลยเนาะ
เร็วสิปัดดิปัดดิไปแก อยากกินไข่ใจต้องนิ่งบอกเลยว่าโอ้ย
อย่าได้
เต็มหมดเลย
เฮ้ยเข้าไม่ได้ตูดแล้ว
ก็ใหญ่เข้าหูแค่นั้น
อุ้ยมีความสุข ว้าย อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรตายเลยนะ ไอ้เนื้อ มาดูไอ้ปอ
บังอาจมาเอาไข่ฉันเหรอ
โอ้
โอ้โหไข่มันไม่ใหญ่อะ
ไข่มันปล่อยแล้วไหนไข่อ่ะ
ไข่มันน้อยอะ
ไหนอ่ะ
น่ะ
อีหลังเมื่อกี้ไข่เบ้อเร่อเลยแต่
โอ้ยป้าบอกแกไม่คุ้มมากว่า
ไม่คุ้มเลยเนาะ
อุ้ย
ออกหมดไปแล้ว
ล้วน
ดูดูว่าปอจับมดมือเปล่า
อันนี้คือคืออะไร เขาบอกจับเสือมือเปล่าเนี่ยอะไร
เนี่ยมดอะไข่มด
จับมดมือเปล่าตกลงจะกินมดหรือจะกินไข่มด
กินไข่มด
แล้วไหนไข่มดคะ
ชิบหายออกมดไปแล้วน่ะ
<laughs>
ชิบหาย
อุ้ย แต่กลายมาเป็นต้องมา ปัดมดอะไรกันตามตัว กูพลอยซวยไปด้วยเนี่ย
นั่นก็มดใหญ่ไข่ใหญ่ๆวะ
แล้วทำไมไม่ดูก่อนล่ะพวก
ก็ไม่รู้ว่าไอ้นุ้ยบอกหน้าหลังเบลอเบลอกูก็
โอ้ย
โอ้โห
อีปอกแกไม่รอดหรอก
ไข่ใหญ่ต้องไข่โน่ไข่มด
อะไรจะใหญ่
ไอ้หา
อะไรจะใหญ่เกินไข่นุกไข่มดไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ไม่ใหญ่แล้ว เออ ไม่โตแล้ว ไม่โตแล้ว ถ้าของไอ้มดไอ้ไอ้โน่เดี๋ยวโต
สรุปได้ไหมเนี่ย
ได้ไหมน่ะ
เนี่ยเมื่อกี้มันร่วงเต็มไปไข่ไม่เป็นเลย
อืม
แต่ตามตัวแกมีแต่มดนะอีปอ
แล้วเดี๋ยวมันไปไข่ที่บ้าน
แล้วมันจะไปไข่บนตัวแกนะน่ะ โอ้ย
ขากูก็วิ่งมาอกเลยบอกไข่ยังใหญ่อะ
โอ้ยเตรียมแม่นะเต็มขาเลยนะ
มันเป็นโรคอะไรวะ
เดี๋ยวมดมันไปไข่ที่บ้าน
สรุปคือ ไม่ได้กินนักจ้า
กูไม่ได้กับมึงหรอก
เต็มพื้นเลย